ตอนนี้พูดถึงแนวต้านใหญ่ๆนะครับปัดเศษหน่อยคือ 1380 1390 และ 1,400 คือต้านใหญ่ๆที่ต้องผ่านไปให้ทั้งหมดถึงจะการขาขึ้นนะครับส่วนแนวรับข้างล่างเนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้า 1350 เอาไม่อยู่เนี่ย จริงๆไอ้ตรง 1346 เนี่ยไม่ค่อยแข็งหรอกไอ้ที่แข็งๆมันอยู่ประมาณ 1330 แล้วก็ 1,300 บวกลบโดยประมาณเซ็ตก็ต้องบอกว่าขึ้นไปก็ไม่ค่อยมีแรง ขึ้นไปนิดนึงก็โดนขายลง
จะลงไหมคือตอนนี้หลายคนเริ่มถอดใจว่าจะอาจจะลงแรง
ครับตอนนี้เนี่ยยังมีจุดสำคัญนะครับที่ก็คงจะดูแบบดีกันหมดแล้วนะครับว่า จุดสำคัญเนี่ยตอนนี้ความเสี่ยงของการลงมีค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นการลงแบบชัดเจนว่าชนแนวต้าน70วันไม่ผ่านแล้วก็ไหลลงมาเห็นอย่างชัดเจนนะครับตอนนี้เหลืออย่างเดียวว่าการพักตัวที่กำลังจะเกิดขึ้นจะต่อเนื่องไหมถ้าต่อเนื่องเนี่ยเราจะเห็นจุดสำคัญก็คือฐานแถวใกล้ๆ1350นะครับ ซึ่งถามว่าโอกาสหลุดเนี่ยมีโอกาสไหมนะครับต้องบอกว่าถ้าเขาเล่นฟอร์มเดิมก็คือว่า จะชอบกดให้ลงต่ำกว่าฐานเดิมเล็กน้อยแล้ว oversold แล้วค่อยเด้ง นะครับนั่นหมายความว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้ามันยังลงต่อถึงสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเริ่ม
อืม
oversold แต่อาจจะ oversold ต่อเนื่องหลายวันก็ได้อย่างที่เคยเกิดรอบนี้นะครับแล้วพอ RSI ต่ำๆใกล้ๆ30เนี่ย Sto อาจจะ oversold ก่อน RSI อาจจะ oversold ช้ากว่านิดนึงนะครับ RSI ต่ำกว่า30เมื่อไหร่เนี่ยท่านก็เตรียมใจว่าโอกาสเด้งอีกรอบมีเพียงแต่ว่ามันอาจจะเด้ง ใต้ไอ้1350ไม่ที่ตรง1350ซึ่งถ้าดู Bollinger Band แล้วเนี่ย Bollinger ด้านล่างเนี่ยนะเห็นกรอบล่างนะครับอยู่ที่ประมาณ1346นะครับถ้ามันหลุด1350ก็ดู Bollinger Band ว่าไอ้1346อ่ะมันจะเด้งให้เราเห็นไหมนะครับ พูดง่ายว่าโอกาสตัวมีแต่โอกาสเด้ง
ครับ
หลังจาก oversold แล้วก็เป็นไปได้แต่การเด้งรอบหน้าก็ยังหวังได้แบบเดิมว่า ยังมีโอกาสสูงจะเป็นเด้งแบบขาลงคือเด้งสั้นๆแบบขาลงคือ rebound สั้นๆแล้วอาจจะขึ้นมาชนแนวต้าน10วันหรือมากสุดไม่เกินแนวต้าน20วันไม่ผ่านแล้วก็ลงตอนนี้พูดถึงแนวต้านใหญ่ๆนะครับปัดเศษหน่อยคือ1380 1390 และ 1,400 คือต้านใหญ่ๆที่ต้องผ่านไปให้ทั้งหมดถึงจะการขาขึ้นนะครับส่วนแนวรับข้างล่างเนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้า1350เอาไม่อยู่เนี่ย จริงๆไอ้ตรง1346เนี่ยไม่ค่อยแข็งหรอกไอ้ที่แข็งๆมันอยู่ประมาณ1330แล้วก็ 1,300 บวกลบโดยประมาณนะครับว่ากลุ่มอะไรบ้างที่เป็นกลุ่มเก่งนะครับกลุ่มเก่งเนี่ยนะครับวันนี้ผมเอามา2กลุ่มก็เห็นเป็นกลุ่มที่น่าสนใจกันเลือกมา2กลุ่มเลยกลุ่มที่เก่งตอนนี้ที่สวนตลาดได้เขาจะดีนะครับกลุ่มแรกเนี่ยที่เด่นมากคือกลุ่มของ ICT นะครับก็จะเด่นเลยสร้างยอดฐานยกสูง นะครับ ขึ้นเหนือค่าเฉลี่ยทั้ง10 25 75วันมีเหนือสูงเหนือซึ่งแนวแต่กลุ่มนี้จะมีจุดไม่ดีนิดนึงตรงช่วงสั้นๆมันเริ่ม Stochastic มันเริ่ม over ระยะสั้นทำให้ช่วงสั้นเนี่ยหุ้นตัวที่เป็นตัวนำกลุ่มที่เป็นตัวทำให้กลุ่มนี้ขึ้นเนี่ยมันอาจจะมี over ระยะสั้นซึ่งทำให้อาจจะมีการชะลอตัวพักตัวได้หรือพูดในหนึ่งว่าถ้าเจอหุ้นขาขึ้นที่ดีในกลุ่มนี้ ไม่ต้องรีบมากให้รอให้มันพักตัวหรือย่อตัวใกล้แนวรับแล้วค่อยหาจังหวะซื้อนะครับ ส่วนแต่ก็ตามเนี่ยที่พูดอย่างนี้เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่เชียร์ให้ท่านไปทุ่มเทซื้อนะตอนนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เซ็ตเป็นขาลงถ้าซื้อจากหุ้นสวนตลาดนี้ก็ตามเนี่ยก็อย่าซื้อมากเกินไปก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงเพราะเซ็ตเนี่ย ยังดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนกลุ่มของโรงพยาบาลเนี่ย นะครับจะไม่ดีเท่า ICT แต่ถือเป็นกลุ่มที่ใช้ได้ระดับหนึ่งในแง่ของการที่ว่าตั้งแต่ปลายปีเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะครับมาช่วงต้นปีเนี่ยพักตัวแต่พักตัวตอนนี้ต้องลุ้นอยู่ว่าพักตัวเสร็จจะขึ้นต่อข้างบนไหม
แปลว่าตอนนี้กลุ่มที่ดีของพี่คือ ICT ถูกไหม
ไอทีครับแล้วกลุ่มอันดับ2รองมาคือกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มโรงพยาบาล
แล้วกลุ่มที่ไม่ดีคือ
เดี๋ยวกลุ่มเดียวต่อกลุ่มไม่ดีแต่กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยบอกเลยว่าถ้าดีเนี่ยมันจะพ้น 6,800 6,900 ขึ้นไปนั่นคือใช้ได้ละแต่ถ้าหลุด 6,600 ปั๊บก็ใช้ไม่ได้ทันทีนะครับ